เบิ่งพี่น้อง ต้นนี้หังงามคักนี่ สิแมง แมงหลายเด้พี่น้อง เริ่มหอมแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้อากาศจักเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็บด มื้อนี้คือจั่งครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกอะโลด กะต่าน้อยห้อยศอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้หาเลาะ หาเลาะป่าพี่น้อง เพื่อพ้อผักพ้อเห็ด เอาเบิดทุกอย่างล่ะพี่น้อง พู้นสิเข้าไปเบิ่งพู้น ข้างในพู้น พู้นพ่อกับลูก บ่แม่นพ่อกับลูก พ่อเพิ่นถ่าลูก ลูกเพิ่นนอนหลับอยู่ในรถพี่น้อง แม่ดาก็เลยมาเลาะก่อน มาหาเลาะก่อน นี่พี่น้อง พ้อต้นนั้น ดอกไม้กินได้อีกแล้วพี่น้องเนี่ย เอาไปชุบแป้งทอด หรือเอาไปเฮ็ดอันน้ำผลไม้ นี่ ดอกตุ่มๆ เพิ่นก็มีพี่น้องเบิ่ง เก็บไปชุบแป้งทอดพี่น้อง กำลังอ่อนๆ อยู่ บางหม่องก็บานเบิดแล้วเด้พี่น้อง อันนี้ต้นนี้กำลังอ่อนๆ นี่ พู้นพ่อกับลูกย่างอยู่พู้นพี่น้อง น้องไอด้าตื่นแล้ว ว่าแต่เพิ่นนั่งรถเด้พี่น้อง เพิ่นนอนหลับไวไว ถ้าบ่ได้นั่งรถอยู่บ้านนี่บ่มีการนอนเว็น คันได้นั่งรถแล้วนอนโลดพี่น้อง นี่พี่น้อง ป่านี่ตะกี้แม่ดามาเก็บเห็ด ไอ้เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดอันอิหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยัง เห็ดขอกไข่แหมพี่น้อง เต็มเลยดิ ปีนี้เงียบ เอ้ย 2 ปีมาแล้วที่มันเงียบ 2 ปี 3 ปีแล้วพี่น้อง ตะกี้แม่ดามาเก็บนี่ นำอันใบไม้จั่งซี้พี่น้อง เพิ่งขึ้นเลย แล้วป่าเพิ่นก็แบบแปนแปน หาเห็ดง่ายง่าย เห็ดเผิ้ง เห็ดอิหยังเนาะ เห็ดอันมันปูใหญ่แหมพี่น้อง หลายหลาย 3 ปี 3 ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้เงียบกริบพี่น้อง นี่พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง พี่น้อง ชุบแป้งทอด เดี๋ยวแม่ดาสิพาไปชุบแป้งทอดสู่กิน เพิ่นน่ะ ฮอดหม่องทะเลน้อยแล้วพี่น้อง พู้นงามงามบรรยากาศแล้วเบิ่ง ตะกี้นำหมู่นี่แหมพี่น้อง เห็ดเต็มเลยดินี่ นี่ นี่ ทั้งเห็ดเผิ้งหวาน ทั้งเห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดมันปูใหญ่ก็มีพี่น้องหม่องเนี่ย ขึ้นหลายคักหลายแน่ เดี๋ยวนี้จักไปไส มีอยู่ปีหน้า ปีที่แล้วก็ได้หน่อยๆ เองพี่น้องอยู่หม่องนี้ ตะกี้ 2-3 ปีที่แล้วนี่ อุ้ย หลายคัก
Musíme si každý den užívat.
อุ้ย มีเป็ดน้อยด้วยนู่น เป็ดน้อย เป็ดน้อย เป็ดน้อย
Mě takhle nasralo.
เห็นเป็ดน้อยไหมน่ะ
Vždyť ty to máš jako formu užívání si, ne?
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ฝนตกสองสามมื้อมานี่ เห็ดตายเบี้ยขึ้นแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ว่ามันเห็ดปวกบ้านเฮา เนี่ยพี่น้อง เฮ้ นี่ นี่กำลังออกพี่น้องเบิ่ง นี่ก็แม่นเบิดนี่ พี่ หมุบติบหนีบเลย อุ้ย เห็ดตายเบื่อเริ่มออก พู้นอีกกอหนึ่ง พุ้นน่ะ พอแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ แม่สีดาสิเอาไปชุบแป้งทอดพี่น้อง เบิ่ง ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นอันดอกตูมมันต้องรอให้มันบานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่น้อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่ดาสิเก็บให้เบิ่งหั่นนะ อันโทรศัพท์แม่ดามันบ่โฟกัสให้จังใดบ่รู้พี่น้อง มีคนหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าถ่ายไก่ให้จังไดนี่แหละแม่ดาก็อ่านบ่ออกเพิ่นเขียนว่า ดูคลิปไม่ออก เพิ่นว่างงในดงป่า ผักป่าว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยนี่พี่น้องเบิ่งนี่กำลังพอกินพี่น้องบานแล้วนี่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 พี่น้องเบิ่งนี่นี่ อันนี้มันตุ่มๆนี่คือดอกอ่อนมันพี่น้องอ่อนดอกอ่อนเพิ่นนี่หลายหลายเบิ่งเพิ่นกำลังสิออกพี่น้องเบิ่งพี่ดอกบานอีกดอกหนึ่งนี่งามๆเลยโอ้ยโอ้ยเบิ่งพี่น้องดอกตูมมันบ่ทันได้บานโอ้ยแม่นเบิดพี่น้องพุ่นแต่มันหกเข้าไปบ่ได้เบิ่งพี่น้องต้นนี้หางงามคักนี่สิแม่งแม่งหลายเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องดอกงามงามแต่ว่าถ้ามันอันบานเกินมันก็สิคูถิ่มพี่น้องต้องเอาดอกพอลังพอดีนี่นี่สิเบิ่งงามคักบ่พี่น้องพี่น้องได้บักหลายหนึ่งได้เพิ่นไปชุบแป้งทอดพี่น้องกินกับแจ่วกินกับนั่นก็แซ่บทอดแล้ว
Do jídla. Teď jsme to měli, teď vám to došlo.
พี่น้องพ่อหญ้าเอ็นยืดเก็บเอาดอกอ่อนๆไปต้มซ่าโอ้ยแดดออกฮ้อนพี่น้องตัวนั้นอ่อนเอาไปต้มซ่าได้พี่น้องหญ้าเอ็นยืดหญ้าเอ็นยืดเอ็นยืด งามงาม นี่ โอ้ย แดดแหม แม่ดาบ่มักแดดอะโลด นี่อีกกอหนึ่งบักงามเลยพี่น้องเบิ่ง หญ้าเอ็นยืดเด้อพี่น้องนี่ เอาไปต้มซ่า นี่ อันนี้คือหญ้าเอ็นยืด ตัวแม่เด้อพี่น้อง อันนี้ นี่ งามงาม นี่ อันนี้เพิ่นสิเป็นตัวเมีย ใบเปเปนี่ อันนี้สิเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้พี่น้องนี่ นี่ นี่ตัวผู้ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้เป็นยาคือกันล่ะพี่น้องมึง นี่ เบิ่งพี่น้อง ได้เทิงดอกไม้กินได้เทิงอันชา หญ้าเอ็นยืด อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ เต็มกะตาเลยพี่น้องเนี่ย ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้องมาฟ้าวล้าง ทำความสะอาดหลายๆ น้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเก็บเพิ่นไว้ค้างคืน เพิ่นสิร่วงหล่นเบิด สิบ่ได้ชุบแป้งทอดนะพี่น้อง แม่ดาต้องฟ้าวมาเฮ็ด ล้างให้สะอาดจักสามน้ำสี่น้ำพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อจะมีแมงมีหยังเนาะ สลัดออกแล้วเฮาก็มาซับ เอากระดาษซับน้ำเนาะพี่น้อง เห็นไหม น้ำดอกไม้ไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง ใส่น้ำผึ้งน่ะ ใส่น้ำผึ้ง เฮาต้องเอาดอกบานๆ ว่าซั่น เอาเกสรเหลืองๆ เขาเลยเด้ อันนี้เอามาทอด เฮาชุบแป้งทอด เฮาก็เอาพอประมาณ ถ้าบ่ให้บานเกินพี่น้อง เสด็จเรียบร้อยแล้ว แม่ดาก็สิไปทอดแล้วจ้า อันนี้คือไอ้แป้งทอดกรอบกับไข่ แล้วก็รสดีแค่นั้นพี่น้อง แม่ดาใส่รสดีนิดหน่อย กระทะเฮาเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องจ้า แม่ดาก็สิเอานี้มาชุบ ชุบลงไปเลยค่ะ ทำนี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ลงไปทอดเลยจ้า ใส่อีกช่อนึง หอมหอมพี่น้อง กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ แซ่บพี่น้อง เอาไปกินเล่นกินกับข้าวก็ได้พี่น้อง กินกับน้ำจิ้มก็แซ่บ มันก็คือผักไอ้ดอกสโหน่ชุบแป้งทอดหรือว่าชะอม คือกันแหละพี่น้อง แต่เขาจะมีกลิ่นหอม อันนี้หอมอ่อนๆ เริ่มหอมแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย เป็นตาแซ่บเด้อล่ะพี่น้อง เบิ่ง เอาติดกัน เบิ่ง เหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้ว ถ้ามักกรอบๆ ก็ทอดติโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มักกรอบปานใดก็พอแล้ว ส่ำนี้พอแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ขึ้นไว้ พอแล้วพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง กรอบๆ นี่ล่ะ ซิมเบิ่ง กรอบหอม แซ่บพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง อันสุดท้ายแล้ว พี่น้องได้เต็มจาน สุกแล้วพี่น้องเบิ่งกรอบกรอบพี่น้องเบิ่ง ฟังเสียง กรุบกรอบพี่น้อง น้ำจิ้ม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ผู้มักเนาะ แม่ด้าน่ะมักทุกอย่างแหละพี่น้อง เป็นผักเป็นหยัง พ่อน้องไอดาก็มักมักกินพี่น้องทอดนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาซิมนำแม่ด้าเด้อจ้า กรอบกรอบ มันๆ แซ่บๆ พี่น้อง นี่ จิ้มน้ำจิ้ม กรอบดีคัก ก็เหมือนดอกสโหน ดอกอีหยังน่ะ ผักอีหยังที่เฮาชุบแป้งทอดน่ะพี่น้อง คือกันล่ะ แซ่บๆ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง แม่ด้ามักเบิดทุกอย่างเป็นผัก คลิปนี้แม่ด้าขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามและสนับสนุนช่องแม่ไอด้า CHANNEL เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the